หมดนึกออกไหมฮะเหมือนกันพระก็เหมือนกันเห็นไหมฮะ อันไหนที่สอนผิดธรรมชาติเนี่ยไม่ใช่แล้วนึกออกไหม คมคมตึงตึงดูตำหนิตำหนิอย่างนี้นะเห็นไหม ตายไหมครับเนี่ยดูตำหนิเห็นไหมตายไหมฮะหลวงพ่อเงินหล่อโบราณดูตำหนิตายไหมฮะ ตายไหมถามหน่อยตายไหมครับ นะครับตายไหมเหลืองอมเขียวไหมเนี่ยเหลืองอมเขียวไหม เหลืองอมเขียวไหมฮะเห็นไหมครับ บางคนยังพูดเลยคนหากินกับพระยังบอกเลยว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยสร้างแค่สองครั้ง บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วบอกสร้างสองครั้งก็ทั้งที่งานงานทำบุญมีทุก เกือบทุกปีฮะเอาง่ายๆทุกปีงานงานประเพณีแข่งเรือเรือยาวมีทุกปีนึกออกไหมฮะ โอ้โหงงมากเลยไม่รู้ไปหามันไปหาข้อมูลมาจากไหน เออโคตรโคตรทำลายแล้วบอกโคตรทำลายเลยเห็นไหมเนี่ยดูความเก่าเห็นไหมครับ เห็นไหมความยุบย่นย่อมีทุกส่วนฮะเนี่ยเห็นไหมไม่ได้เลือกเลยนะเนี่ยทุกส่วนเห็นไหมฮะเนี่ยต่างกันเลยเนี่ยเห็นไหมพระที่ไม่ได้อายุเห็นไหมทุกองค์ฮะถ้าเอามาก็ทุกองค์อ่ะเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยพระที่ไม่ได้อายุเห็นไหมทุกองค์เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมทุกองค์ จะเหมือนกันหมดเนี่ยคือพระไม่ได้อายุเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยพระยังไม่ได้อายุเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับพระอายุไม่ถึงเห็นไหมฮะนี่พระอายุไม่ถึงนะมาให้ดูเป็นตัวอย่างเห็นไหมฮะเนี่ยจะต่างกันเนี่ย พระยุคต้นด้วยเนี่ยเพราะเงินยุคต้นเห็นไหมฮะเนี่ย เห็นไหม ดูองค์ครูแล้วจำไว้ช่วงนี้ผมจะเอาพระองค์ยุคต้นๆมาให้ดูนะฮะพระที่เก่าจริงๆนะเอามาให้ดูเพื่อนๆก็จำหน้าเนื้อพระไว้ลักษณะของพระให้ดีๆนะฮะ นะฮะจะได้เก็บหลวงพ่อเงินได้ทั่วหน้าทั่วถึงนะฮะรักษาศีลภาวนาให้ดีสิ่งสำคัญคือต้องรักษาศีลภาวนาให้ดีนะฮะเพราะว่า หลวงพ่อเงินมีเยอะก็จริงอ่ะแต่ถ้าคุณไม่รักษาศีลไม่ภาวนาให้ดีเนี่ย ท่านก็ไม่มาหาคุณหรอกครับไม่โปรดคุณเห็นไหมเนี่ยทุกส่วนเห็นไหมจะมีคล้ายๆเอ่อเขาเรียกคล้ายๆเอ่อเนี่ยเห็นไหมเนี่ย คล้ายๆหลังลูกลังอ่ะทางลูกลังเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนื้อโลหะเนี่ยความซับซ้อนโลหะเชิงโลหะวิทยาเห็นไหมเต็มไปหมดเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ความซ้อนทับเชิงโลหะวิทยาเห็นไหมยุบย่นย่อเนี่ยชัดเจนมากเนี่ยเนื้อองค์ครูเห็นไหมนี่องค์ในตำนานนะเนี่ย เห็นไหมไหมแห้งด้านแล้วก็ยับย่นย่อจะเป็นเนื้อชนิดไหนก็ช่างต้องมี ต้องมีความยับย่นย่อความแห้งเหี่ยวนะฮะ จะไม่ตึงจำไว้เลยฮะจะไม่ตึงและคมนะฮะจำไว้จะไม่ตึงและคมทุกชนิดจะไม่ตึงและคมนอกจากพระฉีดจำไว้นะฮะพระที่คมคือพระฉีดตึงนี่คือพระฉีดโลหะชนิดใหม่นะฮะแล้วก็คมคมเนี่ยก็คือพระปั๊มมีเสี้ยนมีเสี้ยนคมอย่างเงี้ยจะเป็นพระปั๊มนะแต่พระหล่อโบราณเนี่ยจะไม่คมจำไว้นะฮะถ้าบอกว่าตึงคมเนี่ย ผิดทางแล้วฮะสอนผิดทางนะฮะต้องบอกเลยแม้แต่คนคนสอนเองเนี่ย ยังไม่ตึงเลยฮะยังไม่ตึงยังหนังเหี่ยวเลยนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นจะมาสอนผิดหลักหลักธรรมะเขาเรียกหลักธรรมชาติเป็นไปไม่ได้นะฮะอายุเป็นร้อยปีจะมาตึงคมเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยเข้าใจไหมฮะเข้าใจนะฮะเข้าใจสมัยนะฮะมันเป็นกฎไตรลักษณ์นะฮะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนึกออกไหม เข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นเป็นกฎไตรลักษณ์มันจะมาตึงจะแบบตลอดเวลาไม่เป็นไปไม่ได้นึกออกไหมฮะจะมาตึงมาคมตลอดเวลาเป็นไม่ได้นะฮะพระอายุเป็นร้อยปีนะฮะ ถ้ายังตึงและยังคมอยู่เนี่ยแสดงว่าผิดนะฮะผิดทางแล้วคนสอนก็ผิดทางแล้วฮะถ้าบอกอาจารย์สอนด้วยแสดงว่า อาจารย์ก็หมดเลยฮะหมดสภาพหมดสภาพเลยฮะ ต้องบอกตรงว่า แหกตานะฮะแหกตานะเห็นไหมเนี่ย พระอายุเป็นร้อยกว่าปีนะฮะเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นความแห้งหดรัดตัวความแห้งด้านต้องมีเห็นไหมฮะจะเป็นเนื้อชนิดอะไรก็ช่างต้องมีความแห้งด้านแล้วก็ มีความแห้งเหี่ยวนะฮะเหมือนคนฮะดูดูพระ ก็คือดูธรรมชาติดูธรรมชาติก็คือดู ความเขาเรียกกฎไตรลักษณ์นะฮะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็คือดูธรรมชาติดูธรรมดูธรรมดูธรรมก็คือดูธรรมะดูธรรมะคือดูธรรมชาตินี่แหละธรรมะคือธรรมชาตินึกออกไหม เข้าใจไหมฮะ การดูพระการส่องพระเนี่ยคือส่องธรรมชาติส่องชีวิตเรานี่แหละนึกออกไหมฮะผมไม่ได้ว่าใครนะต้องบอกไว้ก่อนนะฮะต้องต้องพูดไว้นิดนึงไม่ได้ว่าใครนะแต่พูดหลักความเป็นจริงนะฮะถ้าใคร ครับสวัสดีครับกลับมาพบอีกครั้งแล้วครับกับการศึกษาเรียนรู้พิมพ์ตำหนิเนื้อพระตามตำรานะครับก็ยังขอย้ำเหมือนเดิมนะครับในตำราหลวงพ่อเงินเนี่ยหลวงพ่อเงินที่มีอยู่ปัจจุบันนี้นะครับพระตำราเล่มแรกนะฮะตำราพระเก่าแก่ที่สุดก็ประมาณแค่สี่สิบกว่าปีแต่หลวงพ่อเงินนั้น มีอายุการสร้างมาร้อยกว่าปีเพราะฉะนั้นยังมีนอกตำราอีกเยอะมากนะครับนอกตำราแล้วก็มีหลากหลายพิมพ์แล้วก็หลากหลายเนื้อนะครับเดี๋ยววันนี้จะนำเสนอเนื้ออะไรบ้างเดี๋ยวมาดูเนื้อในตำนานกันนะครับเนื้อในตำนานกัน คือเนื้อแร่นกขี้เขาเป้านะเนื้อในตำราอ่านอกตำราแล้วก็เป็นเนื้อในตำนานต้องบอกว่าเป็นเนื้อในตำนานที่ในตำนานที่หาชมได้ยากมากๆนะครับพุทธคุณดีอยู่แล้วแทบจะบอกว่าเป็นน้องเหล็กไหลเลยครับพุทธคุณเป็นแร่อาถรรพ์นะฮะแร่นกขี้เขาเป้านะครับเดี๋ยวจะมาความเป็นมาอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามารู้ประวัติคร่าวๆกันครับ ครับก่อนอื่นนะครับต้องทราบประวัติความเป็นมาก่อนนะครับว่าแร่ขี้นกเขาเป้าเนี่ยเป็นมาอย่างไรบ้างนะครับมีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างเพราะว่าต้องบอกตรงว่าโอ้โหเป็นพระในตำนานที่หายากจริงผมก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีโอกาสได้ตรงนี้มานะฮะเดี๋ยวขอเล่าประวัติ คร่าวๆนะฮะจากคำบอกเล่าของคนในพื้นที่แล้วก็ เท่าที่ทราบ หาข้อมูลมาคร่าวๆเบื้องต้นนะฮะคือ แร่นกขี้เขาเป้าเนี่ยเป็นอะไรที่หายากนะฮะหายาก จะมีพระไม่กี่รูปเองเกจิไม่กี่รูปที่สร้าง เอาแร่เอาแร่ธาตุขี้นกขี้เขาเป้ามาได้นะเท่าที่ทราบคร่าวๆนะก็จะมีหลวงปู่บุญที่ดังๆเกจิดังยุคยุคท้ายๆจากหลวงพ่อเงินนะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแล้วก็หลวงพ่อทบนะฮะเพราะว่าขี้นกเขาเป้าเนี่ยเป็นนกที่อยู่ในป่าดงดิบลึกนะเพราะฉะนั้นต้องเป็นพระที่ปฏิบัติภาวนาที่จะเข้าถ้ำหรือว่าเข้าในป่าดิบนะฮะ เพื่อไปปฏิบัติ กิจของสงฆ์นะคือการเดินการการปฏิบัติธรรมหรือว่าเดินจงกรมหรือว่านั่งสมาธิในในในป่าในถ้ำในป่าดงดิบหรือในถ้ำอะไรเงี้ยฮะถึงจะมีโอกาสได้เก็บแร่ขี้นกเข้าแร่ขี้นกเขาเป้ามามามาอีกทีนะฮะต้องรวบรวมทีละนิดทีละนิดจะไม่ได้ง่ายๆนะฮะ เอาประวัติคร่าวๆก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาประวัติคร่าวๆเท่าที่หาได้นะฮะจากคนในพื้นที่นะครับเขาบอกว่าตามตำราโบราณเชื่อว่า เชื่อกันว่านกเขาเป้า เมื่อถ่ายมูลออกมานั้นนะจะมีแร่ธาตุชนิดหนึ่ง อ่าเป็นแร่ธาตุชนิดนี้มีคุณวิเศษในตัวเองนะฮะคล้ายๆเหล็กไหลอ่าแต่แร่ในมูลนกเขาเป้านะจะมีแร่ลักษณะคล้ายๆตะกั่ว อ่าสำหรับพระหลวงพ่อเงินเนื้อ นกขี้เขาเป้าที่ผมตั้งให้โชว์อยู่เนี่ยนะตอนนี้นะฮะที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยแร่เนื้อนกขี้เขาเป้านะฮะ ตามคำบอกเล่าของคนในพื้นที่นะฮะตามคำบอกเล่าคนในพื้นที่นะฮะเขาบอกว่าเวลาหลวงพ่อเงินน่ะท่านจะหาเก็บพูดง่ายหลวงพ่อเงินเนี่ยท่านจะหาเก็บมูลนกเขาเป้าทางป่าลึกเลยนะฮะในป่าลึกแถวพิจิตรเนี่ย ซึ่งแต่ละครั้งจะได้จำนวนไม่มากแต่ท่านก็รวบรวมไปเรื่อยๆได้เท่าไหร่ก็ใส่กระบุ้งสารไว้จนรวบรวมได้หลายกระบุงท่านก็จะนำมูลนกขี้เขาเป้ามาเคี่ยวกับน้ำเพื่อให้แร่ธาตุที่ปะเพื่อให้ได้แร่ธาตุที่ปะปนมากับ มูลนกเนี่ยตกตะกอนแล้วนำไปร่อนตะแกรงล้างน้ำอีกทีหนึ่ง ขณะที่ท่านเคี่ยวนั้นน่ะท่านจะบริกรรมคาถาตามไปด้วย มีตำนานคนในพื้นที่เล่าไว้ว่า เล่าบอกมานะฮะในคนคนในพื้นที่เล่าบอกว่า อ่านี่เป็นอ่าเป็นคำบอกเล่าของคนในพื้นที่นะอ่าคนเก่าแก่เล่ามาปากต่อปากนะฮะก็คือบอกว่า แม่น้ำตอนที่ท่านอ่าท่านเคี่ยวเนี่ยเคี่ยวอ่าเคี่ยวอ่าแร่ขี้นกเขาเป้าเนี่ยฮะท่านจะบริกรรมคาถาไปด้วยนะฮะเขาบอกว่าแม่น้ำพิจิตรสายเก่าสายน้ำจะสงบในเวลาท่านว่า ท่านบริกรรมหรือว่าเคี่ยวแร่ขี้นกเขาเป้าเนี่ยสายน้ำเนี่ยจะสงบเรานกเรานกกินปลาจะไม่ลงน้ำกินปลาจะไม่กิน นกเนี่ยที่กินปลาเนี่ยจะไม่จะไม่ลงไปกินน้ำจะจะไม่ลงไปกินปลาในน้ำเลยนะ ค้างคาวจะไม่หากินกลางคืนเหมือนเป็นวันละบาปโอ้โหสุดยอดความศักดิ์สิทธิ์เหมือนมันเป็นวันละบาปนะของสัตว์ในวันที่หลวงปู่เคี่ยวขี้นกเขาเป้า เมื่อได้แร่ธาตุแล้วก็จะนำมาหล่อจนได้องค์พระนะฮะจนได้องค์พระส่วนจำนวนพระเนื้อขี้นกเขาเป้านั้นมีจำนวนน้อยแน่นอนเพราะด้วยมูลนก เขาเป้าและแร่ธาตุน้อยจึงมีจำนวนไม่มากแน่นอน คนในพื้นที่ อ่าที่รู้ๆนะเขาจะแสวงหากันมากคนในพื้นที่จะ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 แสวงหามากเพราะรู้ว่าโอ้โหไม่ไม่ธรรมดานะฮะเพราะว่านอกจากการเคี่ยวเคี่ยวแร่นกแร่แร่แร่ขี้นกเขาเป้าเนี่ยอ่าหลวงพ่อเงินต้องว่าคาถาไปด้วยฮะ ว่าคาถาไปด้วยนะว่าคาถาตลอดเลยฮะเพื่อให้แร่ธาตุไม่ ไม่ เพื่อให้แร่ธาตุเนี่ยไม่เขาเรียกอะ ไม่ระเหยออกไปหมดฮะเพราะฉะนั้น ท่านจะต้องบริกรรมคาถาไปด้วยนะฮะฮะจะต้องมีความเรียกโหไม่ธรรมดาต้องบอกไม่ธรรมดามากประวัติการสร้างไม่ธรรมดามากผมอ่านไปยังตื่นเต้นไปเลยฮะ อ่า ตามประวัติที่รู้มาพระเนื้อขี้นกเขาเป้าเนี่ย หลวงปู่จะพายเรือเวลาบิณฑบาตเนี่ยตามลำน้ำเมื่อผ่านโป๊ะหรือท่าน้ำบ้านใครท่านก็จะนำพระใส่ไว้ในขันที่คนใส่บาตรให้ท่านใส่ หนึ่งองค์ต่อขันข้าวหนึ่งใบตรงนี้ยึดตามคำบอกเล่านะฮะตามคำบอกเล่าในพื้นที่มานะฮะ ส่วนเซียนขายพระอาจจะไม่ไม่เห็น ไม่เห็นแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าปลอมหรือเปล่าเพราะเขาไม่เคยเห็นเอาง่ายๆคือพวกเซียนจะไม่รู้หรอกคิดว่าเนื้อเนี้ยเนื้อแร่ขี้นกเขาเป้าเนี่ยเป็นของปลอมก็ได้เพราะฉะนั้น ไม่ต้องสนใจนะเราเอาพุทธคุณเพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจพวกซื้อขายพระเลยเอาง่ายๆไม่ต้องไม่ต้องสนใจเลยนะเพราะว่าเท่าที่รู้มาเนี่ยแร่มูลนกเขาเป้าเนี่ยอีกตำรานึงที่ที่บอกมานะฮะก็คือจะมี มีพระเครื่องเจ้าสัวก็คือหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วที่สร้างเหมือนกันนะแล้วก็หลวงพ่อทบหลวงพ่อทบก็สร้างเหมือนกันเนื้อเนื้อเนื้อแร่ขี้นกเขาเป้าเนี่ยของพ่อทบเนี่ยจะได้จากถ้ำนะฮะท่านไปเอามาจากถ้ำนะฮะเอามาจากถ้ำคือค่อยๆรวบรวมเก็บเหมือนกันคล้ายๆหลวงพ่อเงินเพราะฉะนั้น ไม่ธรรมดาต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงเพราะว่าแร่แร่ขี้นกเขาเป้าเนี่ยแล้วหาเก็บยากและนกนกนกไอ้นกขี้เขาเป้าเนี่ย คือเป็นนกที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ อยู่ในพื้นที่ต่ำแล้วก็สูงสูงถึง สี่พัน ฟิตขึ้นไปเพราะนั้นไม่ได้หาง่ายๆนะอยู่สูงมากนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ธรรมดาฮะนะฮะไม่ธรรมดา นกขี้เขาเป้าหรือนกกลางคืนเนี่ยเห็นไหม อันนี้อันนี้ไม่ต้องบอกเลยว่า ต้องบอกตรงๆว่ากว่าจะได้รวบรวมเนี่ยโหต้องใช้ความพยายามสูงมากนะฮะแล้วต้องแล้วต้องอยู่ในที่เขาเรียกอะไรเป็นพื้นที่ที่เขาอยู่พื้นที่สูงอ่ะแล้วอยู่ในป่าดงดิบด้วยคิดดูดิแค่ป่าดงดิบเข้าไปก็แย่แล้วถูกไหมฮะ นะฮะเวลาเวลาเคี่ยวเนี่ยต้องว่าคาถากำกับด้วยนะ ต้องว่าคาถากำกับด้วยนะฮะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ในในแร่ธาตุหรือตกอ่าในแร่ธาตุหรือในในในตัวขี้ขี้นกเนี่ยเขาจะมีแร่คล้ายๆตะกั่วนี่นะคล้ายๆตะกั่ว นะฮะคล้ายๆตะกั่วนี้ต้องต้องนั่นกันอีกทีต้องต้องดูให้ชัดเจนเลยฮะต้องไปพิสูจน์กันดูแต่ว่าเท่าที่ดูก็คล้ายๆคล้ายๆตะกั่วเหมือนกันนะฮะคล้ายๆตะกั่วเหมือนกันจะเป็นโลหะชนิดหนึ่งที่ปนมากับอ่าปนมากับมูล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 นกนี่มูลนกในง่ายๆมูลนกขี้เขาเป้าเนี่ยฮะ เพราะฉะนั้นมีพระไม่กี่รูปต้องบอกว่ามีพระไม่กี่รูปที่ สร้างสร้างเนื้อนี้ขึ้นมานะฮะมีไม่กี่รูปจริงนะฮะเพราะว่าเอาเวลาเอามูลมาหรือว่าขี้นกเขาเป้าเนี่ยไปเคี่ยวในกระทะเนี่ยความร้อนเนี่ยจะทำให้ส่วนส่วนอื่นๆเนี่ยเผาไหม้ไปหมดส่วนที่เป็นแร่ธาตุหรือพวกตกตะกอนเอาไว้เนี่ยซึ่งจะเป็นโลหะประเภทตะกั่วเนี่ย เเขาจะมาผสมกับมวลสารชนิดอื่นอีกทีหนึ่งนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเป็นพระเครื่องหรือการสร้างพระหล่อเนื้อขี้นกเขาเป้านั้นจะสร้างยากเอาง่ายๆจะสร้างยากมากนะฮะโอ้ถ้าผมเล่าตำนานเนี่ยโอ้วันนี้ไม่ได้จบหรือเปล่านะฮะเพราะฉะนั้นเราเพื่อการไม่เสียเวลามาดูเนื้อกันเลยดีกว่าเนื้อแร่ขี้นกเขาเป้านะฮะมาดูเนื้อกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่มาโคนิดนึงอ่ะให้เห็นเต็มองค์ก่อนดีกว่าโทษนะโทษนะให้เห็นเต็มองค์ก่อนนะฮะโชว์เต็มองค์นิดนึง เต็มองค์นิดนึงนะฮะ โอ้โหเป็นเนื้อที่ในตำนานฮะตอนนี้ต้องบอกว่าตำนานจริงๆนะตำนานจริงๆนะไม่คิดว่าจะมีโอกาสนะฮะมีโอกาสได้ครอบครองนะองค์นี้ต้องบอกว่าตำนานจริง ฮะต้องบอกว่าตำนานจริงนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตใส่มาโคแล้วฮะใส่มาโคนะครับเดี๋ยวมาดูกันชัดๆเลยฮะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวขออนุญาตนะครับจะได้เห็นชัดๆองค์นี้ต้องต้องบอกว่าในตำนานฮะ ไม่มีฮะส่วนมากจะไม่ไม่ไม่ ผมว่ามีไม่ถึงเท่าที่ดูนะเท่าที่รู้มาเนี่ยมีไม่กี่คนนะที่มี องค์นี้นะฮะเพราะน้องเนี่ยเขาเขาไปสร้างสร้าง ห้องน้ำให้วัดพระคุณเจ้าท่านเลยให้มาเห็นเห็นความ จริงใจความศรัทธาท่านก็ท่านก็เลยให้มาเพราะว่าน้องตอนนั้นน้องไปสร้างไว้ตอนนั้นก็ค่อนข้างจะ เมื่อหลายปีที่แล้วฮะท่านไปไปสร้างมา พระคุณเจ้าท่านเห็นความตั้งใจความมีศรัทธาของน้องก็เลยให้น้องมาสี่องค์ฮะ น้องก็เลยแบ่งให้ผมหนึ่งองค์นะฮะเอามาเอามา ทำเป็นทำเป็นวิทยาทานนะฮะซึ่งหายากมากจริงๆส่วนมากเขาไม่ค่อยให้กันนะฮะส่วนมากไม่ค่อยให้กัน ผมโชคดีถือว่าโชคดีมากนะฮะ มาเดี๋ยวดูกัน นะให้เห็นเต็มๆนะฮะเห็นไหมฮะ ผิวความแห้งหดรัดตัวความยับย่นย่อความเก่า ของเนื้อของมวลสารเนี่ยฮะของเก่าจำไว้อย่างหนึ่งของเก่าต้องมีความแห้งด้านนึกออกไหมแห้งด้านแล้วก็ยับย่นย่อจะเป็นเนื้อชนิดไหนก็ช่างต้องมี ต้องมีความยับย่นย่อความแห้งเหี่ยวนะฮะ จะไม่ตึงจำไว้เลยฮะจะไม่ตึงและคมนะฮะจำไว้จะไม่ตึงและคมทุกชนิดจะไม่ตึงและคมนอกจากพระฉีดจำไว้นะฮะพระที่คมคือพระฉีดตึงนี่คือพระฉีดโลหะชนิดใหม่นะฮะแล้วก็คมคมเนี่ยก็คือพระปั๊มมีเสี้ยนมีเสี้ยนคมอย่างเงี้ยจะเป็นพระปั๊มนะแต่พระหล่อโบราณเนี่ยจะไม่คมจำไว้นะฮะถ้าบอกว่าตึงคมเนี่ย ผิดทางแล้วฮะสอนผิดทางนะฮะต้องบอกเลยแม้แต่คนคนสอนเองเนี่ย ยังไม่ตึงเลยฮะยังไม่ตึงยังหนังเหี่ยวเลยนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นจะมาสอนผิดหลักหลักธรรมะเขาเรียกหลักธรรมชาติเป็นไปไม่ได้นะฮะอายุเป็นร้อยปีจะมาตึงคมเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยเข้าใจไหมฮะเข้าใจนะฮะเข้าใจสมัยนะฮะมันเป็นกฎไตรลักษณ์นะฮะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนึกออกไหม เข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นเป็นกฎไตรลักษณ์มันจะมาตึงจะแบบตลอดเวลาไม่เป็นไปไม่ได้นึกออกไหมฮะจะมาตึงมาคมตลอดเวลาเป็นไม่ได้นะฮะพระอายุเป็นร้อยปีนะฮะ ถ้ายังตึงและยังคมอยู่เนี่ยแสดงว่าผิดนะฮะผิดทางแล้วคนสอนก็ผิดทางแล้วถ้าบอกอาจารย์สอนด้วยแสดงว่า อาจารย์ก็หมดเลยฮะหมดสภาพหมดสภาพเลยฮะ ต้องบอกตรงว่า แหกตานะฮะแหกตานะเห็นไหมเนี่ย พระอายุเป็นร้อยกว่าปีนะฮะเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นความแห้งหดรัดตัวความแห้งด้านต้องมีเห็นไหมฮะจะเป็นเนื้อชนิดอะไรก็ช่างต้องมีความแห้งด้านแล้วก็ มีความแห้งเหี่ยวนะฮะเหมือนคนฮะดูดูพระ ก็คือดูธรรมชาติดูธรรมชาติก็คือดู ความเขาเรียกกฎไตรลักษณ์นะฮะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็คือดูธรรมชาติดูธรรมดูธรรม ดูธรรมก็คือดูธรรมะดูธรรมะคือดูธรรมชาตินี่แหละธรรมะคือธรรมชาตินึกออกไหม เข้าใจไหมฮะ การดูพระการส่องพระเนี่ยคือส่องธรรมชาติส่องชีวิตเรานี่แหละนึกออกไหมฮะผมไม่ได้ว่าใครนะต้องบอกไว้ก่อนนะฮะต้องต้องพูดไว้นิดนึงไม่ได้ว่าใครนะแต่พูดหลักความเป็นจริงนะฮะถ้าใครยังสอนว่าตึงคมเนี่ยแสดงว่า ผิดหลักแล้วแสดงว่าเขาไม่เข้าใจเรื่องหลักธรรมชาตินะไม่เข้าใจหลักธรรมชาติขออนุญาตนะครับแสดงไม่เข้าใจหลักธรรมชาตินะครับ เพราะธรรมะเนี่ยมันคือธรรมชาตินะฮะธรรมะคือธรรมชาติจำไว้นะธรรมะคือธรรมชาติ อะไรที่มันฝืนธรรมชาติมันไม่ได้คงทนถาวรหรอกครับเข้าใจไหมฮะมันไม่คงทนถาวรเพราะว่ามันผิดธรรมชาติอะไรที่ผิดธรรมชาติ มันไม่เจริญงอกงามหรอกครับเจริญกับแป๊บๆแต่บอกว่าเจริญแป๊บๆมันไม่เจริญไม่สุดฮะแป๊บๆเดี๋ยวมันก็วอดวายนะฮะเพราะมันผิดธรรมชาตินะครับ นะครับเหมือนกันไอ้บรรดานักขายพระที่บอกว่าเล่นเหลืองอมเขียวเท่านั้นนะ ก็ไม่รอดเหมือนกันนะฮะไม่รอดเหมือนกันนะครับเหมือนพระสมเด็จนะทุกวันนี้ก็เตรียมส่งคืนกันบานเลยนะฮะเตรียมส่งคืนกันบานเลยนึกออกไหมฮะเพราะอะไรเพราะว่ามันผิดหลักไงฮะผิดหลัก พระยังสมเด็จก็ยังใหม่กิ๊บเลยตึงตึงเหมือนออกจาก ออกจากเบ้าเบ้ามาเสร็จปุ๊บประกบเข้าธนาคารเลยเหมือนกับฝากตู้เซฟไว้เลยฮะเหมือนกับเป็นพระที่ฝาก ฝากเซฟไว้ฮะไม่มีรอยบอบช้ำความแห้งเหี่ยวรัดตัวไม่มีเลยนึกออกไหมฮะทั้งพระสมเด็จแล้วก็ พระหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะฮะ ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ คุณเล่นตามคนขายคุณไม่เก็บพุทธคุณเนี่ยอนาคตคุณก็ไม่เหลือแล้วครับผมบอกได้เลยฮะ นะฮะ คนเราไม่จำเป็นจะต้องรวยเพราะการปล่อยพระนะฮะคุณอาจจะรวยจากการมีที่มีพระดีๆพุทธคุณดีๆเนี่ยเก็บไว้เนี่ยคุณก็สามารถเจริญงอกงามในอาชีพคุณได้แล้วนะฮะ นะครับเห็นไหมครับนี่ให้ดูเนื้อ นี่ฮะ เห็นไหมครับแห้งเหี่ยวทุกทั้งองค์เห็นไหมฮะความยับย่นย่อความแห้งด้านเห็นไหมฮะ ความบอบช้ำเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันหนีไม่พ้นธรรมชาติอายุเป็นร้อยปีนะฮะยุคต้นๆด้วยนะฮะเป็นช่วงที่หลวงปู่เล่นแร่แปรธาตุนะฮะต้องใช้คำว่าเล่นแร่แปรธาตุเลยยุคต้นๆเนี่ยหลวงปู่กำลังโอ้โหกำลังสดเลยฮะเล่นแร่แปรธาตุอันนี้อันนี้เป็นต้องบอกว่าเป็นเนื้อยุคต้นนะฮะยุคต้นเลยฮะ ยุคแรกๆของหลวงปู่เลยนะฮะเนื้อนกขี้เขาเป้าเนี่ยฮะแรกๆฮะคือบางคนคิดว่าไม่มีฮะแต่จริงมีถึงบอกว่าพระนอกตำรายังมีอีกเยอะฮะแต่คนไม่รู้ไงฮะ คนไม่รู้ นะตอนนี้ถ้าใครนักศึกษาผู้ที่มาศึกษาใหม่นะผมแยกไว้ให้แล้วนะแยกเนื้อไว้ให้แล้วจะมียุคต้นยุคกลางและยุคปลายเนื้อโลหะเป็นตัวฟ้องนะฮะฟ้องยังไงความซ้อนทับความเก่าแห้งหดรัดตัวเนี่ยเป็นตัวซ้อนจะบอกเลยฮะความเก่าของโลหะความซับซ้อนของโลหะทางกายภาพเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่า ของนั้นเป็นเป็นพระชุดนั้นใหม่หรือเก่านึกออกไหมฮะใหม่หรือเก่าเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับความยับย่นย่อมีหมดเลยเห็นไหมครับเห็นไหมเนี่ยส่องตรงไหนก็มีหมดทั้งองค์นะฮะเห็นไหมครับทั้งองค์เห็นไหมฮะถ้าดูกับของใหม่เนื้ออะไรก็ช่างชนิดใหม่โทษนะครับเนี่ยอยู่ใกล้มือหยิบมาเลยเห็นไหมฮะตึง เห็นไหมฮะตึงคมเห็นไหมฮะ เทียบกันเลยเห็นไหมฮะเทียบดูเนื้อก็ได้นะเอาไหมเห็นไหมเทียบดูเนื้อก็ได้เห็นไหมตึงเห็นไหมฮะจะต่างกับลิฟเลยไหม เห็นไหมครับเนี่ย จะต่างกับลิฟเลยไหม เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมถ้าเทียบกันจะต่างเลยเนี่ยนี่พระปลอมนะเห็นไหม พระปลอมลงรักด้วยเห็นไหมแต่รักปลอมเดี๋ยวหลังจะเอาขยี้เรื่องรักให้น้องที่นับถือกันนะฮะส่ง พระพระทำปลอมตั้งแต่มีตำนานทั้งหมดนะฮะมีตำนานทั้งหมดเพราะว่าตั้งแต่ยุคที่เขาเล่นพระใหม่ๆนะฮะมีทั้งมี เอฟ ซี จะได้อะไรเต็มๆนะต้องบอกว่า เอฟ ซี จะได้เต็มๆนะฮะเพราะเป็นพระปลอมระดับ เซียนเลยฮะฝีมือเขาเรียกปลอมปลอมปลอมแบบชั้นยอดเลยฮะปลอมชั้นชั้นชั้นเทพเลยแล้วกัน เพื่อนๆจะมีจะได้องค์ความรู้เต็มๆนะฮะตอนนี้ก็อย่างที่บอกฮะในเพจเราก็จะมีจอมยุทธหลายหลายท่านแต่ที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆไป ไปดูเพิ่มเติมนะหลังจากดูคลิปผมจบเนี่ยก็คือคุณ พี่เทิดศักดิ์พี่เทิดศักดิ์นะฮะพี่เทิดศักดิ์บุญหนุนนามสกุลดีซะด้วยบุญหนุนนะฮะกับคุณอะไรนะ จี ที The จี ที The King นะฮะสองท่านนี้นะฮะไปดูได้เลยนะฮะไปดูสองท่านนี้ได้นะฮะ นักศึกษาใหม่นะฮะเพื่อนๆที่มาใหม่นะ ไปตามดู ไปตามดูคอมเมนต์ความรู้เพิ่มเติมนะฮะเห็นไหมเนี่ยความแห้งหดรัดตัว ความแห้งด้านของโลหะความยุบย่นย่อเห็นไหมจะมีครบกับพระที่ได้อายุเห็นไหมครับเห็นไหม กับพระที่ได้อายุเห็นไหมจะเนื้อไหนก็ช่างเห็นไหมจะเป็นเนื้อในตำนานเนี่ยในตำนานเห็นไหมนะนกขี้เขาเป้าแต่ก็มีครบเห็นไหมความยุบย่นย่อเห็นไหมมีหมดเห็นไหมพระดินชินผงต้องมีความยุบย่นย่อความแห้งด้านต้องมีนึกออกไหมต้องมีพระอันไหนไม่มีนี่ปลอมหมดฮะ ปลอมหมดฮะความยุบย่นย่อไม่มีความแห้งด้านไม่มีอายุเป็นร้อยร้อยปีเนี่ยถ้าไม่มีนะ ตีได้เลยปลอมหมดฮะพระปลอมหมดมันผิดธรรมชาตินึกออกไหมเหมือนคนเราเนี่ยนึกออกไหมแก่ตัวลงก็ไม่เหลือนึกออกไหมแห้งเหี่ยวนึกออกไหมกระดูกกระผุเห็นไหม บางลงคนแก่ๆกระดูกจะบางแล้วก็แห้งเหี่ยวยุบไปหมดฮะนึกออกไหมยุบยิ่งพอตายไปปุ๊บเนี่ย เนื้อ น้ำเนื้อแตกหมดฮะนึกออกไหมไม่เหลือฮะธาตุสี่ดินน้ำลมไฟแยกหมดไม่เหลือเพราะฉะนั้นจะยุบเหี่ยวหมดฮะตัวใหญ่ขนาดไหนก็เล็กลงหมดนึกออกไหมฮะเหมือนกันพระก็เหมือนกันเห็นไหมฮะ อันไหนที่สอนผิดธรรมชาติเนี่ยไม่ใช่แล้วนึกออกไหม คมคมตึงตึงดูตำหนิตำหนิอย่างนี้นะเห็นไหม ตายไหมครับเนี่ยดูตำหนิเห็นไหมตายไหมฮะหลวงพ่อเงินหล่อโบราณดูตำหนิตายไหมฮะ ตายไหมถามหน่อยตายไหมครับ นะครับตายไหมเหลืองอมเขียวไหมเนี่ยเหลืองอมเขียวไหม เหลืองอมเขียวไหมฮะเห็นไหมครับ บางคนยังพูดเลยคนหากินกับพระยังบอกเลยว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยสร้างแค่สองครั้ง บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วบอกสร้างสองครั้งก็ทั้งที่งานงานทำบุญมีทุก เกือบทุกปีฮะเอาง่ายๆทุกปีงานงานประเพณีแข่งเรือเรือยาวมีทุกปีนึกออกไหมฮะ โอ้โหงงมากเลยไม่รู้ไปหามันไปหาข้อมูลมาจากไหน เออโคตรโคตรทำลายแล้วบอกโคตรทำลายเลยเห็นไหมเนี่ยดูความเก่าเห็นไหมครับ เห็นไหมความยุบย่นย่อมีทุกส่วนฮะเนี่ยเห็นไหมไม่ได้เลือกเลยนะเนี่ยทุกส่วนเห็นไหมฮะเนี่ยต่างกันเลยเนี่ยเห็นไหมพระที่ไม่ได้อายุเห็นไหมทุกองค์ฮะถ้าเอามาก็ทุกองค์อ่ะเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยพระที่ไม่ได้อายุเห็นไหมทุกองค์เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมทุกองค์ จะเหมือนกันหมดเนี่ยคือพระไม่ได้อายุเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยพระยังไม่ได้อายุเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับพระอายุไม่ถึงเห็นไหมฮะนี่พระอายุไม่ถึงนะมาให้ดูเป็นตัวอย่างเห็นไหมฮะเนี่ยจะต่างกันเนี่ย พระยุคต้นด้วยเนี่ยเพราะเงินยุคต้นเห็นไหมฮะเนี่ย เห็นไหม ดูองค์ครูแล้วจำไว้ช่วงนี้ผมจะเอาพระองค์ยุคต้นๆมาให้ดูนะฮะพระที่เก่าจริงๆนะเอามาให้ดูเพื่อนๆก็จำหน้าเนื้อพระไว้ลักษณะของพระให้ดีๆนะฮะ นะฮะจะได้เก็บหลวงพ่อเงินได้ทั่วหน้าทั่วถึงนะรักษาศีลภาวนาให้ดีสิ่งสำคัญคือต้องรักษาศีลภาวนาให้ดีนะฮะเพราะว่า หลวงพ่อเงินมีเยอะก็จริงอ่ะแต่ถ้าคุณไม่รักษาศีลไม่ภาวนาให้ดีเนี่ย ท่านก็ไม่มาหาคุณหรอกครับไม่โปรดคุณเห็นไหมเนี่ยทุกส่วนเห็นไหมจะมีคล้ายๆเอ่อเขาเรียกคล้ายๆเอ่อเนี่ยเห็นไหมเนี่ย คล้ายๆหลังลูกลังอ่ะทางลูกลังเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนื้อโลหะเนี่ยความซับซ้อนโลหะเชิงโลหะวิทยาเห็นไหมเต็มไปหมดเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ความซ้อนทับเชิงโลหะวิทยาเห็นไหมยุบย่นย่อเนี่ยชัดเจนมากเนี่ยเนื้อองค์ครูเห็นไหมนี่องค์ในตำนานนะเนี่ย เห็นไหม เนื้อขี้นกเขาเป้าเห็นไหมในตำนานนะครับนะโอเคนะอันนี้ สิบเก้านาทีแล้วมันจะไม่เกินยี่สิบเห็นไหมฮะโอเคนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเอาขออนุญาตนะครับ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวจะให้ ให้ดูประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตวายนิดนึง นะ อนุญาตนะครับ อืมไม่เห็นองค์จริง ต้องบอกว่าน้องๆเหล็กไหลเลยฮะมีคุณ วิเศษในตัวนะฮะเห็นไหมเป็นแร่อาถรรพ์นะฮะมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวนะฮะเห็นไหม ยุบย่นย่อทั้งองค์เห็นไหมเหมือนคนแก่แก่ทั้งองค์นะฮะ โอเคแล้วได้เวลาที่ผมตั้งไว้แล้วพอดี นะฮะในเวลาที่ผมตั้งไว้แล้ว นะครับ สิบเก้า อันนี้ให้ยี่สิบนาทีเลยคลิปนี้นะฮะเห็นไหมครับเนี่ยเก่าทั้งองค์เก่าให้ได้อย่างนี้นะฮะ นะครับเห็นไหมฮะ คือต้องบอกสุดๆจริงไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มาครอบครองเหมือนกันนะฮะ นะครับนะครับไม่คิดว่าจะได้ครอบครองเหมือนกันนะครับ ขอบคุณที่ท่านมาโปรดนะต้องขอบคุณมากๆที่ท่านมาโปรดเรา นะฮะ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ